ทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับผม
มันมาจริง ไม่เป็นฝนมาแล้ว
โอ้โห ครับครับก็ปุบลงมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วเฮ้ยของจริง
เชี่ย ประตูยังสั่นอะ น้ำยังเข้าเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราสองคนก็จะพาทุกคนไปกางเต็นท์เหมือนเดิมแหละ แต่ว่า
ใช่
ร้านนี้ก็เป็นร้านที่เรายังไม่เคยมาเหมือนกันนะคะ ก็เป็นร้านน่าจะเปิดได้สักพักหนึ่งแล้วมั้ง
สักพักหนึ่งแล้ว
เออแต่ว่าเขาไปแบบมันน่าจะเหมาะกับช่วงที่แบบว่าอากาศดีๆหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอ่ะอยากมาท้าทายทุกคน
อืม
ท้าทายก็คือหน้าร้อนเราอยากจะมาลองดูว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับที่นี่ที่นี่ก็มีชื่อว่า
<laughs>
ภูร่าเริงนั่นเองค่ะทุกคนอยู่วังน้ำเขียว
เดี๋ยวจะดูครับวันนี้ร่าเริงสมชื่อหรือเปล่า
ร่าเริงอยู่ในเหงาหน่อย
ใช่
ไม่ใช่หรอกเพราะ คือเท่าที่เราดูในเพจอะ มันเป็นลานกว้างๆเลยอะเนาะไม่มีต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช
เราก็เลย่ไม่รู้ว่าถ้าแดดมันร้อนเปรี้ยงๆปังๆอย่างเงี้ยเราจะแบบอยู่ได้ไหมคือดูเหมือนฝนจะตกอะก๊อฟ
เออ
มีไหมฝนตกอะอะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกัน
ว่าจะเป็นยังไงไป
ใช่
ก็ตอนนี้นะคะเหลือ อีกเจ็ดร้อยเมตรก็จะถึงแล้วนะคะ นู่นแน่เลยก๊อฟ
อืม
ว้าว โล้นๆไปเลยแต่ว่าเหมือนแบบอากาศมันก็ อึมครึมอึมครึมอยู่เหมือนเสี่ยงต่อฝนจะตกอยู่เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสถานที่กันก่อนค่ะเหมือนจะติดตรงนี้เลย
อืม
เออ
ไปไป จะถึงแล้ว
นี่ โอ้ยถ้าเราปัก จี พี เอส มาก็ถึง ถึงจุดหมายก็คือตรงทางเข้าเลยนะคะทุกคน ว้าย อ่ะแรงส่งเลยอืด รถเล็กก็ขึ้นได้นะคะเพราะว่ารถข้างหน้าเราก็เล็กเหมือนกันเป็นแจ๊ส มันก็แค่น่าจะเป็นทางชันๆแบบเนี้ยแค่แค่ทางขึ้นเนี่ยแหละทุกคน อีกสี่ร้อยเมตรจะถึงภูร่าเริงกันแล้ว ดึดดึดดึดบ้านหลังนี้สวยเนาะ สไตล์มูจิมากบอกเลย
อืม
โอ้ ตลบอบอวนทริปนี้เรามีแต่ฝุ่น
หน้าร้อนอะนะ
ตรงไหนเนี่ย ตรงนู้นเหรอ
อืม
ถึงแล้วค่ะทุกคน จุด
นี่ป้ายจุดเช็คอิน
เช็ค อิน ว้าว อันนี้ก็คือเราต้องจอดรถชั่วคราวไว้ตรงนี้ก่อน เหมือนฝนจะเพิ่งตกไป อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันก่อนนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็มาถึงโหได้สักพักแล้วแหละ แต่ว่าเราก็กาง tarp แล้วก็นั่งเล่นอะไรไปนะคะ แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันยังมีความแบบแดดร้อนอยู่เลยอ่ะเราก็เลยยังไม่ได้กางเต็นท์ไม่ได้ทำอะไรเนาะกะว่าให้มันแบบเย็นๆแล้วเราก็จะกางเต็นท์กันนะคะ แต่เหตุเกิดก็คือนู่นด้านหลังเราทุกคนฝนตกได้ไงไม่รู้ งงมาก
เรากำลังจะกลายเป็นผู้ประสบภัย
ตอนแรกเป็นประสบภัยอ่าภัยร้อนแบบแบบร้อนร้อนจัดเลย แต่ว่าตอนเนี้ยเหมือนเราน่าจะ นี่แหละโดนฝนแหละคือแบบตรงนู้นขาวแล้วก็ด้านหลังก็ขาวขาวหมดเลยทุกคนเหลือแต่ตรงที่เอ๋ยอยู่เนี่ยแหละไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่สวยจริงบรรยากาศดีคือตอนตอนตอนกลางวันอ่ะมันมีความร้อนจริงแต่ว่ามันมีลมพัดตลอดซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยตอนตอนกลางคืนอ่ะยังไงมันก็ต้องเย็นแน่ๆเพราะว่าขนาดกลางวันมันยังมีลมพัดขนาดนี้แต่ว่าฝนตก มาลุ้นกันว่าจะรอดหรือร่วงนะคะ
ทุกคนครับตอนนี้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นครับผม
มาจริงๆมีเม็ดฝนมาแล้ว
โอ้โห ครับ
มาแล้ว
ครับก็ปุบลงมาแล้วครับโอ้โหมาแล้วเฮ้ยของจริง
เร็ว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  วุ่นวายมากทุกคนตอนนี้คือแบบ ไม่คิดว่า โอ๊ยว่ามันจะมา ใครจะรู้ว่ามัน มันจะมีฝน อุ้ยมาแล้วพี่ต้อมทันไหม เหลืออะไรอีก
เอาเอาไว้กันหน่อยเดี๋ยวเขาช่วยพี่ต้อมเอง
มาแล้ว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 
นี่นี่
โอ้ยทุกคน <laughs> เม็ดใหญ่มาก แต่เราต้องไปหลบข้างในคาเฟ่ก่อนนะคะ ดีนะว่าเขายังมีที่ให้เราหลบ คือแบบมาขาวโพลนเลยอะดูดิ ไปหลบในคาเฟ่กัน เชี่ย
ไม่น่าไม่น่าเราไม่น่าเอาขึ้นไว้เลย
แรงมาก ก็ใครจะรู้ว่ามันจะตกแรง กลัวมันตกแบบเบาๆแล้วเราเอาขึ้นมันไม่ได้ไงทุกคน ประตูยังสั่นอะ น้ำยังเข้าเลยอะ ทุกคนนี่คือสภาพเหตุการณ์ หลังจากที่พายุ <laughs> สงบแล้ว อุ้ยเป็นไงบ้างงอบ
ฮะ
ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกหรือเปล่าเพราะตรงนั้นยังขาวอยู่เลยอะตรงนู้นอะ
อืม
เราดูสภาพเต็นท์เราทุกคน ว้ายแม่หกยก อันนี้ก็คือสภาพ ที่พลุผุพังไปแล้วนะคะ เต็นท์ <laughs> ได้เหลือแค่นี้ทุกคน แต่ว่าของที่อยู่ในทาร์ปที่เราแบบไอ้นี้ไว้ไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างเรายังไม่ได้เปิดนะคะ แล้วก็ คุณมันพัดแบบปลิวแบบ น่ะไอ้เครื่องกระโดดอะทุกคนตอนแรกมันอยู่ตรงนั้นนู่นมันปลิวไปตรงห้องน้ำมาเห็นไหมทุกคนเห็นปะ ชี้โดชี้เดอยู่ตรงนู้น แล้วเต็นท์หลังคาเอ๋ยก็คือแบบสุดยอดอะทรงพลังสุดก็คือแบบพัดจนแบบไอ้นี่มากดูแบบดูมาจากไกลๆก็คือรู้สึกแบบน้องจะรอดไหมเนี่ยน้องจะไหวไหม แต่น้องไหวเมื่อกี้เช็คแล้ว แต่ก็คือข้างนอกอะมันเปียก แต่ข้างในมีแบบมีเข้าน้ำเข้าบ้างนิดหน่อย คือเปียกแบบเปียกที่นอนนะคะ แต่ก็รู้สึกว่าโหยสำหรับพายุขนาดนี้แล้วน้ำเข้า น้ำเข้าแค่นี้ตอนแรกเอ๋ยคิดในในภาพในหัวเอ๋ยเลยว่าแบบยังไงแม่งต้องโซก ยังไงมันต้องแบบ บีบน้ำแล้วแบบน้ำแบบเต็มน้ำขังอะแต่ว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะคะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวไปถ่ายดูอีกทีกัน ยังไม่รู้ว่าสถานการณ์ตอนนี้จะเป็นยังไง เราจะอยู่ตรงนี้ต่อ เอ่อเขาเรียกว่าจะนอนยังไงต่อดีอะไรเงี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ากันอีกทีแล้วกันนะคะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดจริงๆเลยตอนแรกเราคิดว่าแค่ฝนมันจะตก แต่เราไม่คิดว่าแบบมันจะมาเป็นพายุขนาดนี้เนาะ แต่อยากอยู่ต่อแหละแบบทุกอย่างมันดีมากเลยทุกคนห้องนงห้องน้ำอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันอีกที กอฟลองเปิดดูดิ คืออยากกอฟถ่ายวิดีโอไว้อยู่ใช่ไหมช่วงที่มันแบบพัดมา <laughs> มาแรง
อุ้ย ได้อยู่
ๆไม่ลองดูข้างในว่ามันแบบ
ตรงนี้ยังไม่เปียกเลยข้างในไม่เปียกหรอก
เออ ไม่มันอาจจะชื้นๆอ่ะมัน
อุ้ยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้
เพราะว่ามันมาทุกแบบทุกช่องทางเลยจริงๆอ่ะก๊อฟถือถือถือหน่อยถือแล้วไอ้นี่นะ มันจะชื้นๆหน่อย
เออว่ะเอ๋ยมันซุบมันมันซึมซึมไปนิดเดียวเอง
อ่ะถือถือถือแป๊บนึง เดี๋ยวเอาถุงเงินวาง
<laughs> โอ้น้ำเข้าอยู่ในเต็นท์หมดเลยพี่
ลองเข้าไปดู
กันน้ำออกกันน้ำออกใช่ไหมพี่ อุ้ยได้อยู่เอ๋ยเนี่ยเปิดให้ลมพัดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็แห้ง
เพราะว่าตอนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ก๊อฟใส่คลิปที่ถ่ายในมือถือที่ซูมออกมา มาดูว่ามันแบบมันร้ายแรงจริงๆทุกคนลมแบบมันแรงมากถุงเงินเป็นไงบ้างคะ
อุ้ยตะเลิดนี่
อุ้ยทุกคนถือว่าโอเคมาก โอเคคือด้านในอ่ะถ้าไม่เปียกอะไรเลยมีแบบว่าตรงขอบขอบนิดหน่อยนะคะที่มันเปียกแล้วก็ตอนนี้เราก็ <laughs> เริ่มประกอบร่างกันใหม่นะคะ ก็คือเราจะต้อง เอาจุดนั่งกินของเราเราก่อนแหละ <laughs> อันดับแรก แต่ก็ยังพอแบบ เนี่ยทุกคน มีแสงฟ้าแล้วก็มีฝนลงเม็ดปอแปะแปะบ้างแต่คาดว่าไม่น่าจะมีลมหรือมีพายุเข้ามาอีกแล้วนะคะน่าจะเป็นแค่เอ่อฝนถ้าจะมีเป็นไงบ้างก๊อฟ
ฮะ
โหดปะ
ไป
กางเต็นท์ตั้งแต่กางเต็นท์มาเคยเคยเจออะไรแบบนี้ปะ
เคยไงตอนที่เราไปภูทับเบิกไง
เออภูทับเบิกอะมันเป็นเรื่องปกติไง <laughs> มันแต่ว่ามันแบบมันมันไม่ได้ร้ายแรงขนาดนี้นะเพราะว่ามันก็ลมแรงแล้วก็แบบมีฝนแต่ฝนของเขาไม่ได้ฝนแบบแบบอย่างเงี้ยอันนี้ทั้งฝนทั้งลมแบบมันแรงมากอะจนเราแบบ ตั้งตัวไม่ทัน
เรา เราบังคับสภาพอากาศไม่ได้อยู่แล้ว
คืออย่างภูทับเบิกอะเราตั้งใจแล้วเราคิดว่ายังไงเราก็ต้องเจอเราก็เลยเตรียมตัวไปอย่างเต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมแต่อันเนี้ยเราไม่ได้เตรียมตัวไง <laughs> ใครผู้ผู้รอดชีวิต
นี่ไง
ใต้ทาร์ปเรา
ไหน
พ่อหนุ่ม เขาบอกแล้วมันไม่ได้ไปไหนมันยังอยู่
อ๋อ เขามาหลบอยู่ใต้ tarp เอ้ยของเราเปิดไหมใต้ tarp เราไม่เปียกอะไรเลย ดีจัง อ่ะเดี๋ยวเราไปช่วยประกอบร่างกัน
เราอยากทำแบบนั้นบ้างอะ
ทุกคน
แต่มันไม่ไหว
ตอนนี้เรากลับมาแล้ว
กลับมาปกติสุขสงบสุขเหมือนเดิม
โอ้ยกว่าจะปกติได้
อืม
เราก็เริ่มอาหารเย็นเลยนะคะเพราะเราแบบไม่ไหวแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเท่าไหร่ทุ่ม ทุ่มสิบสาม ก็จะมีชาบู แล้วก็มีของที่เราแบบ ซื้อมานะคะ แล้วก็มาอุ่นๆเอา อากาศดีทุกคน ดีที่ยังรอดอยู่ตอนเนี้ย
อืม
แต่ก็ดีแล้วฝนฝนมันหยุดไปแล้ว มันตกน่าจะได้แบบประมาณ ถึงชั่วโมงไป ตอนแรงอะแรงมากไม่เคยเจอแบบนี้เลยอะ เดี๋ยวเรามากินข้าวกันกับอากาศเย็นๆ ลมพัดแบบเบาๆ
เบา
เบา
สมชื่อภูร่าเริง
ๆ เออภูร่าเริง
ๆอืมล่าล่าเริงไหมพี่ต้อม
ร่าเริงมาก
ร่าเริง
ร่าเริงบันเทิงใจ
บันเทิงใจเลย
ตอนแรกเราคิดว่าเราเรามาเราคิดว่ามันจะแบบร้อนหัวแตกอะเนาะเพราะว่ามันไม่มีต้นไม้ใหญ่ที่ไหนได้
อืม
เขาไม่ทำให้เราร้อนเลย
ใช่
เจอร้อนอยู่แป๊บเดียว ฝนมาแบบ โอ้ ไม่ทันตั้งตัว มาเป็นพายุเลยค่ะ
อืม
เต็นท์พังไปหนึ่งหลัง
เป็นพังเลยครับ
เสาแตกไปเลย
เสาแตกเลย
<laughs>
เป็นเมื่อกี้เป็นอ่างอากุชิเลยใช่ไหมพี่พี่พี่ต้อม
เล่นน้ำได้เลยแต่นี่ดีนะ
อืม กันน้ำออกใช่ไหมพี่ต้อม
ใช่ไม่น้ำไม่ออกเลยเทยังไม่ออก
นะ
<laughs>
ดีดีดี
เออเต้นดีจริง
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็เกือบจะสามทุ่มและสองทุ่มห้าสิบห้า มันมาอีกแล้ว <laughs> มันมาอีกแล้วก็คือฝนเริ่มตกอีกแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าน่าจะไม่มีลมแล้วแหละมันก็น่าจะแบบมีแค่ฝนฝนปลายๆอะไรเงี้ยมา ตอนนี้นะคะอุณ
โปรยโปรย
เออ อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสามองศา แต่เรามีความรู้สึกว่ามันหนาว มันหนาวกว่านั้น แล้วมันเย็นกว่านั้น นี่คือแบบผ้าห่มกันแบบ ดีมีอะไรก็คือเราแบบ เอามาห่มแล้วอะเพราะว่าคืออย่างที่บอกว่าเรามาเดือนเมษาใช่ปะเราคิดว่ามันก็ร้อนนะเราก็เลยไม่ได้ตะไม่ได้เตรียมอะไรที่มันแบบ ช่วยให้เราแบบอุ่นอะไรเงี้ย ขนาดเสื้อผ้าถุงเงินก็คือแบบ มีแต่อะไรที่แบบว่าไม่ได้ป้องกันแบบความหนาวเลยนะคะ ตอนนี้นางก็เริ่มหนาวนอนขดอยู่ <laughs> อากาศ ยี่สิบสาม องศาก็ฝนโปรยปลายทุกคนก็คิดเอาแล้วกันว่ามันหนาวแค่ไหนนะคะ ก็ก็คืนนี้ก็คงประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันค่ะ เพราะว่าเราผ่าน <laughs> ช่วงที่แบบมรสุมพอสมควรแล้วก็
อืมแล้วตอนนี้มาอีกแล้ว
เออ แล้วก็เดี๋ยวเนี้ยพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปให้ดูแล้วกันรีวิวร้านให้ดูอีกทีแล้วกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ เจอกันพรุ่งนี้ครับ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยเสมอ อันเนี้ยเรื่องจริงเลย หลังจากที่เราได้เจอพายุฤดูร้อนไปเมื่อวาน ตื่นเช้ามาก็เจอบรรยากาศแบบนี้แล้วก็วิวแบบนี้เลยค่ะ เป็นไปได้ยังไงมากางเต็นท์หน้าร้อน จะได้เจอหมอกด้วยอะทุกคน ถึงเมื่อวานนะคะ เราจะแบบเจอโหดไปหน่อย แต่ตื่นเช้ามาได้เจออะไรแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราใจฟูมากๆเลยค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณแปดโมงจะเก้าโมงแล้วนะคะ จริงๆเราก็ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วแหละ แต่ว่าเราก็แบบเริ่มเคลียร์ของแล้ว เพราะว่ามันมันแดดเริ่มออกแล้ว แต่ทุกคนบรรยากาศตอนเช้าคือดีมาก เนี่ยหมอกยังไม่ไปไหนเลย ยังอยู่แล้วแบบวิวมันสวยมากเลยอะเนาะกอมเนาะ
อืม
คือถ้าสมมติว่ามาแบบตอนช่วงแบบหน้าหนาวอะมันจะได้ feel มากกว่านี้
จะดีมากๆเลย
เมื่อคืนเป็นยังไงเล่าสิ <laughs> ก็คือเมื่อคืนอากาศดีค่ะ เรานอนก็นอนตรงเต็นท์หลังคาเนี่ย แม่ทำไมมันแสงไม่ได้อะตรงนี้ คือเรานอนตรงเต็นท์เต็นท์หลังคาเราอะก็คือเราก็ เปิดเปิดแค่นิดนิดหน่อยหน่อยอะก็คือนอนได้เย็นแบบเย็นสบายเลย แล้วเมื่อเช้าตื่นมานะคะ อุณหภูมิมันอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ยี่ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสองยี่สิบสาม
อืม ประมาณนั้นแต่อากาศเย็นค่ะ เพราะด้วยแบบฝนตกมาด้วยที่เราเจอพายุไปก็อาจจะ
แต่พี่ต้อมบอกว่าเมื่อเมื่อเช้าเช้าช่วงเช้าหนาวมากเลย
อาจจะมีส่วน อืมก็เย็นเย็น เช้านี้ก็คง
แต่เราอ่ะของเรามันปิดไงปิดหมดทุกด้านไงก็เลย
เออใช่แต่มาเปิดตอนตอนแบบช่วงเกือบเกือบสว่างแล้ว เพราะว่าถุงเงินมันเห็นอะไรที่แบบอยู่ข้างนอกอะไม่ค่อยได้แบบได้ยินเสียงหรือได้อะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทุกคนมันก็จะแบบเห่ามันก็จะเอออะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยปิดปิดทุกด้านนะคะ เพื่อไม่ให้นางเห็นพอเช้าเช้ามาก็เปิดเปิดรับลมรับอากาศหน่อยก็ถือว่าโอเค คราวนี้เราก็คงไม่มีอะไร ก็เดี๋ยวพาทุกคนไปเดินรีวิวร้านเนาะแล้วก็ดู รายละเอียดต่างๆว่ามันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับที่นี่แล้วก็คงจะมูฟกันแล้ว เพราะว่ามันร้อนแล้วทุกคน <laughs> ไป ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนไปรีวิวร้านที่นี่กันนะคะ ก็ เอ่อตั้งแต่ตอนนี้ก็คือร้านเขานะคะ จะเป็นแบบชั้นๆแบบนี้เลย นี่ตั้งแต่ชั้นที่เอ๋ยอยู่ ชั้นนี้ แล้วก็ชั้นล่างคือแบบมันมีหลายชั้นมาก เดี๋ยวเอ๋ยจะตัดภาพมุมโดรนให้ทุกคนดูก็บอกว่ามันมีไปถึงแบบโซนข้างล่างตรงนู้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็ถ้าชั้นข้างบนน่ะ มันก็จะใกล้ห้องน้ำนิดนึงนะ ห้องน้ำ แดดแรงมาก ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเขาก็จะ แยกหญิงแยกชาย แบบนี้ เดี๋ยวไปถ่ายห้องน้ำ ตอนนี้ไม่มีคนเดี๋ยวไปถ่ายห้องน้ำผู้ชายให้ดู แล้วก็ติดห้องน้ำนะคะ เขาก็จะมีอ่างล้างจานแบบเนี้ยเรียงยาวเลย อ่างล้างจานที่ทิ้งขยะนะคะ อันนี้ก็คืออ่างล้างจานนะคะ ที่แบบว่าอยู่ข้างกับเอ่อติดกับห้องน้ำชายนะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่อ่างแบบนี้เลยค่ะทุกคน นี่ แล้วก็จะมีจุดทิ้งขยะแบบนี้ค่ะ มีถังขยะให้ แล้วก็ทิ้ง เอามาทิ้งตรงนี้เนาะ เออ ด้านห้องน้ำผู้ชายนะคะ ด้านหลังอะเขาก็จะเป็นแบบโถยืนฉี่ด้วยนะ เอ้ยเพิ่งสังเกตเห็นเมื่อกี้ เดี๋ยวแบบนึง <laughs> ต้นไม้บัง เนี่ยทุกคน แหวก ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นโถฉี่นะคะ ของผู้ชายแบบนี้เลย นี่ทุกคนเข้ามานะคะ ก็เปลี่ยนรองเท้า ก็จะมีจุดเปลี่ยนรองเท้า แล้วก็จะมีอ่างล้างหน้าด้วยกันทั้งหมดสามอ่าง มีกระจกยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็จะมีที่เป็นแบบว่าห้องน้ำกับห้องสุขาอยู่ด้วยกันนะคะ นี่อย่างเป็นอันนี้ห้องแรกนะ แล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ อันนี้ในส่วนของฝั่งผู้ชายเนาะ ก็เป็นห้องสุขา แล้วก็ห้องอาบน้ำ นี่อันนี้ห้องที่สองค่ะทุกคน ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนกัน แล้วก็ห้องที่สามนะคะ ก็จะเป็นห้องสุขา แล้วก็มีฝักบัวให้เหมือนกัน แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องสุดท้ายค่ะทุกคน ห้องสุดท้ายเนี่ยจะเป็นห้องอาบน้ำเลย นี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ห้องน้ำก็สะอาดค่ะทุกคน นี่แล้วก็ อ่างล้างหน้าแบบนี้ ก็สรุปเป็นห้องสุขา แล้วก็ห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีด้วยกันที่มีเครื่องทำน้ำอุ่นน่ะจะมีด้วยกันทั้งหมดสองห้อง แต่ว่าจะเป็นห้องที่แบบว่าสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำที่มีเครื่อง เครื่องอาบน้ำเนี่ยหนึ่งเครื่องทำน้ำอุ่นหนึ่งห้อง แล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำเลยหนึ่งห้อง เท่ากับว่ามีทั้งหมดสี่ห้องนะคะ ของผู้ชาย แต่ว่าเอยชอบพื้นที่เขาอะเขาทำดีมาก ดูแบบอ่าประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในฝั่งของผู้หญิงบ้างค่ะ ทุกคนในส่วนของผู้หญิงก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็ต้องเดินมาอีกฝั่งตรงข้ามแบบนี้ เขาจะอยู่ติดกันนั่นแหละ แต่ว่าแค่ จะมีทางลงอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นทางแบบเลี้ยวเข้ามานะคะ ในลานนี่แล้วก็จอดรถแบบนี้ ใน นี่ค่ะทางลงเลยค่ะทุกคน ในส่วนของผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะทุกคนก็เข้ามานะคะ จะมีรองเท้าให้เปลี่ยน แล้วก็เป็นอ่างล้างหน้าด้วยกันทั้งหมดสามอ่าง แล้วก็มีกระจกยาวนะคะ ไว้ให้ส่องแบบตอนแต่งตัว มีห้องน้ำห้องอาบน้ำเนี่ยคือเหมือนกันเลยสี่ห้องนะคะ เป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำด้วยในตัวแบบนี้ อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ห้องแรกเป็น ห้องสุขาไม่มี ไม่มีไม่มีห้องอาบน้ำไม่มีปักอายุใส นี่ ห้องที่สองนะคะ ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยแบบนี้ ส่วนห้องที่สามห้องที่สามก็เป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องสุขาด้วยนะคะ แต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะ แล้วก็ ห้องที่สี่ค่ะอ๋อห้องที่สี่จะเป็นห้องอาบน้ำเลย แต่ว่าไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เท่ากับว่าของผู้หญิงอาจจะมีห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำเอ่อด้วยในตัวเนี่ยทั้งหมดสองห้องนะคะ แต่ว่าจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นแค่หนึ่งห้องแค่นั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน อ่าเมื่อกี้ป้าเขาแจ้งมานะคะว่าจริงๆอ่ะของผู้หญิงก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นสองห้องเหมือนกันแหละแต่ว่าอีกอีกห้องหนึ่งอ่ะยังไม่ได้ติดนะคะ ก็เท่ากับว่าเอ่อห้องสุขาเนี่ยทั้งหญิงทั้งชายนะคะ ห้องอาบน้ำเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยกันสองสองห้องนะเผื่อใครแบบอากาศคือที่นี่มันอากาศดีอยู่แล้วทุกคนถ้าแบบอาบน้ำดึกๆก็อาจจะหนาวได้ก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ แล้วก็ที่นี่เขาจะมีรถเข็นด้วยนะคะทุกคน นู่นเห็นไหมเห็นรถเข็นไหม รถเข็นของอยู่ ก็คือเขาจะให้พักของไว้ตรงแบบลานนะคะแล้วก็เข็นของคืนแต่จริงๆลานมันก็แบบ เราไม่ต้องใช้รถเข็นได้อาจจะยกขึ้นมาได้ก็ได้นะคะ นี่ คือสวยอะคือชอบแบบ ภูเขามันสวยดีแล้วคือลานเขาใหญ่มากทุกคน เนี่ย ยันข้างล่างตรงนู้นนะคือในกล้องเอ๋ยไม่แน่ใจว่ามันเห็นเป็นชั้นๆไหมเพราะมันเป็นหญ้าสีเขียวเหมือนกันนะแต่ว่ามันจะมีความเป็นชั้น layer ลงไปแบบนี้เดี๋ยวให้ดูในภาพของมุมโดรนนะคะ แล้วตอนนี้นี่ เราก็กางกันอยู่ตรงนี้เริ่มทยอยเก็บของกันแล้วแล้วในส่วนที่มันเป็นบ้านตรงนี้นะคะเขาก็จะเป็นคาเฟ่ด้วยทุกคนเขาก็จะมีแบบเป็นพวกน้ำอะไรอย่างนี้ด้วยถ้าใครมานะคะก็สามารถที่จะมาสั่งหรือแบบมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆก็ได้นะคะไปไปดูกันอันนี้ก็คือในส่วนบริเวณด้านบนที่เป็นฝั่งของคาเฟ่ทุกคนคือเมื่อวานเนี้ย วันแบบ พายุแบบรุนแรงมาก ยังยังเก็บของกันไม่เสร็จนะคะเนี่ย เก้าอี้กันก็แบบ ล้มระเนระนาดมาก นี่ข้างในเขาก็จะมีของขายค่ะทุกคน แต่ว่า อันนี้น่าจะเคลียร์พื้นที่อยู่เพราะว่าเมื่อวานนี้แบบพายุจริงๆ ก็มีของขายนะคะ แบบนี้ แล้วก็จะมีพวกแบบน้ำชงอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่าเฮ้ยอาจจะยังไม่ได้เข้าไปให้เมื่อคืนเมื่อวานไม่แน่ใจว่าถ่ายไปหรือยัง แต่ว่านี่คือแบบ คือเอ๋ยชอบอ่ะเหมือน feel แบบบ้านต่างจังหวัดอ่ะแบบ สวยดี อันนี้ก็คือจะเป็นทางมาเลยนะทุกคน แล้วเราก็มาพักจอดเช็คอินตรงนี้นะคะ นี่ก็เดิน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 ตึ๊ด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 หรือถ้าใครแบบไม่ได้เข้าพักเนาะ เราก็สามารถมาจอดตรงนี้ แล้วก็เดินขึ้นมาเข้าคาเฟ่ตรงนี้ได้ แบบนี้เลย สำหรับที่ไร่ภูเริงนะคะ เอ๋ยก็คงฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันค่ะทุกคน เรื่องรายละเอียดต่างๆนะคะ เดี๋ยวเอ๋ยจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะว่าค่าบริการเอ่อเท่าไหร่แล้วก็มีเอ่อไฟฟ้าหรืออะไร คือจริงๆอ่ะมันก็มีไฟฟ้านั่นแหละ แต่ว่าเรื่องค่าบริการอ่ะ อันเนี้ยเอ๋ยไม่แน่ใจจริงๆ เพราะว่าเอ่อมีพี่เขาอ่ะสละสิทธิ์มาให้ เอ๋ยก็เลยแบบมาการอะไรเงี้ย ก็เลยยังไม่ได้ถามเรื่องรายละเอียดอ่าเรื่องค่าบริการนะคะ เดี๋ยวเอ๋ยจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันนะ เรื่องเรื่องค่าใช้จ่าย แล้วก็หูยกอล์ฟสายไฟร่วงเลยอะ
อืม ที่พายุมาเมื่อวาน
คือ ใช่เมื่อวานโหดมากจริงๆทุกคนมันแรงมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้เลย แต่ก็
แต่ไม่ใช่ทุกว่าทุกคนจะมาเจอนะครั่บ
ใช ใช่คือมันก็ไม่ได้เป็นความผิดพลาดของทางทาง
ทางลาน
ใช่ทางร้านเองด้วย เพราะว่ามันเป็นภัยธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นได้เนาะ อ่ะโอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใช่
คลิปหน้าเราจะไปที่ไหนก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกันค่ะสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย